สวัสดี FC ท่านผู้ชม คนชอบเหรียญ ทุกคนทุกท่าน เช่นเคยครับ ท่านที่ติดตามรับชมทางช่องของเรา คลิปนี้ ก็มีเหรียญ ไม่ปกติ ไม่ธรรมดา มานำเสนอให้ FC คนชอบเหรียญ ได้รับชมเช่นเคย นะครับ เหรียญ3เหรียญนี้เป็นปีพ.ศ. 2537 เป็นเหรียญที่ มี ความพิเศษ นะครับมีรูปสัตว์ อยู่ใน เหรียญปีพ.ศ. 2537 เป็นรูปสัตว์2ชนิด นะครับ เป็นสัตว์เล็ก กับสัตว์ใหญ่ เป็นแบบไหนนะครับเราไปชมพร้อมกัน เราก็จะ นำ กล้องส่อง นะครับ เหรียญแรกนะครับ ขออนุญาตหยิบเหรียญขึ้นมานะครับเหรียญแรก ด้านหน้าก็ ปกติทั่วไป ด้านหลังที่ว่ามีรูปสัตว์ก็คืออยู่ที่ด้านหลัง นะครับ แต่เหรียญนี้ เป็นเหรียญที่ มีเรือ นะครับ ปีพ.ศ. 2537 ปีพ.ศ. 2537 แล้วก็ มีเรือ อยู่ที่ ฐานวัด แม่น้ำเจ้าพระยา นะครับ ปีพ.ศ. 2537 เหรียญแรก ต่อมานะครับ เป็นเหรียญที่สอง ปีพ.ศ. 2537 เช่นกัน เหรียญนี้มีรูปสัตว์ ชนิด สัตว์เล็ก นะครับ สัตว์รูปสัตว์อยู่ตรงไหน FC ไม่เคยสังเกต ก็ไม่เคยรู้ แล้วก็ ไม่เคยสัมผัส กับเหรียญ ที่เป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ เราก็จะแนะนำ ว่ารูปสัตว์ ที่เกิดขึ้นในเหรียญปีพ.ศ. 2537 อยู่ตรงไหน จะส่องด้วยกล้องนะครับ ไปส่องด้วยกัน อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงเลข3หัวของเลข3ก็จะเป็นหัวของสัตว์ หางของเลข3ก็จะอยู่ตรงกลาง ของสัตว์ สัตว์ที่ว่านี้ก็คือนก นะครับ เราวิเคราะห์นะครับ มันเหมือน ก็แค่เหมือนนะครับ ก็ไม่ได้ฟันธงว่าจะเป็นนก ก็แค่เหมือน นะครับ เป็นเหมือนนกพิราบ เป็นเหมือนนกพิราบนะครับ ก็ สวยงาม นะครับ สวยงาม อยู่ที่ ใต้เลข3นี่คือ ปีพ.ศ. 2537 ที่มีสัตว์ เล็ก นะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะ มาดูสัตว์ใหญ่ ด้านหลังก็ปีพ.ศ. 2537 เหรียญนี้ จะสวยหน่อย นะครับ สภาพสวยหน่อย ไปดูด้านหน้านะครับ ด้านหน้าจะมีเนื้อเกินอยู่2จุด จุดแรกก็จะอยู่ บนศีรษะ บนเส้นผม จุดที่สองก็จะอยู่ที่ ขอบเสื้อด้านล่าง รูปสัตว์อยู่ที่ไหน FC ไม่เคยสังเกต ท่านผู้ชมคนชอบเหรียญไม่เคยสังเกต ก็ไม่รู้ ถ้าท่านใดสังเกตก็รู้ แต่คลิปนี้เราก็จะ นำเสนอ อีกรอบหนึ่ง ก็ให้ท่านดูนะครับ ตรงภ.สำเภา ตรงสระอู นะครับ ตรงสระอู เหมือนรูปหมีนะครับ สัตว์ใหญ่เหมือนรูปหมี นะครับ ลองดูนะครับ ถ้าท่านชอบเหรียญท่านสัมผัสกับเหรียญไม่ว่าจะเป็นการจับจ่ายใช้สอย นะครับ จับจ่ายใช้สอยท่านก็พลิกดู จุดแรกท่านก็ดูตรง ภ.สำเภา เป็นรูปหมีหรือเปล่า มีรูปหมีหรือเปล่า ประมาณนั้น นะครับ นี่ก็คือเหรียญปีพ.ศ. 2537 ที่มีรูปสัตว์ สัตว์เล็กกับสัตว์ใหญ่ นะครับ ในส่วนของ ราคาซื้อขายก็เป็นบางกลุ่มบางช่องนะครับไม่ได้ชอบกันทั่วไป ก่อนจากกันในคลิปนี้ เช่นเคยก็อยากจะฝาก ให้เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรา สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ พบกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ